อภิปรายแพทองธารทั้งๆที่เสนอชื่อลงไปในญัตติว่าจะอภิปรายแพทองธารแต่ปรากฏว่า มันไม่ใช่แพทองธารเลยอะแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นประเด็นที่แพทองธารขึ้นมาดำรงตำแหน่งเลยนะไม่ว่าจะเป็นปลาหมอคางดำนะเหมืองทองอัคราเรื่องของชั้นสิบสี่เรื่องของยิ่งลักษณ์เรื่องของพินทองทา หรือนะคะเรื่องของดีลปีศาจ ไปจนถึงคำว่ากีกี้ ต่อไปนี้ที่ฉันบอกว่าจะเรียกพรรคนี้ว่าพรรคกีกี้แล้วนะคะ มึงอย่าใช้คำว่าพรรคประชาชนเลยค่ะกูรังเกียจ ประชาชนอย่างกูไม่ชอบค่ะเพราะว่ากูไม่ได้เป็นประชาชนของพรรคมึง นะกูจะเรียกมึงว่าพรรคกีกี้ค่ะต่อไปนี้จำไว้เลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ไร้สาระมาก อะไรที่มันเป็นผลประโยชน์ของประเทศชาติมึงก็ขวาง ในขณะเดียวกันนะคะว่านายกว่าหูอ่าน iPad ต้องถือโพยต้องอะไรปกติค่ะ นี่คนนะคะไม่ใช่ เอ ไอ จะได้พูดอะไรต่ออะไรโดยที่ไม่ต้องไปดูโพยหรือไม่ต้องไปดูข้อมูลหรือไม่ต้องมามีบทมีมีอะไรมีสคริปต์ แต่พอตัวเองไปว่าเขา พวกตัวเองทำยังไงรู้ไหมคะถือกระดาษ เอ สี่ ค่ะอภิปรายแม่งทั้งวัน มันก็ต้องมีทั้งนั้นแหละค่ะมึงจะว่าคนอื่นเขาทำไม นะคะ แล้วก็บอกว่านายกเนี่ยนะฮะละเมิดกฎหมายให้พ่อได้รับอภิสิทธิ์เหนือคนอื่น ไปดูนะคะข้อมูล แพทองธารไม่ได้เป็นคนที่เซ็นหรืออนุมัติหรืออนุญาต ให้ทักษิณชินวัตรอยู่ ที่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจเลย นะ และจะบอกเลยนะบอกว่าพูดกันไปเยอะๆสุดท้ายคืออะไรรู้ไหมคะ ไม่ว่าจะอภิปรายอะไรวันนี้เขาตั้งทีมวอลลุ่มมึงแล้วนะคะ เอาให้สุดเลยค่ะแล้วก็ไปหยุดตรงที่เดี๋ยวจะมีหมายไปแปะบ้านมึงถ้าเกิดว่ามันมีเข้าข่ายในการดูหมิ่น นะหรือเข้าข่ายหมิ่นประมาท วันนี้ที่ฉันบอกว่ามันไม่ได้มีเรื่องอะไรเลยที่เราจะรู้สึกว่าโอ้โหเป็นเรื่องใหม่ เป็นเรื่องที่ควรจะตื่นเต้นตกใจ ประเด็นชั้นสิบสี่เนี่ยมึงก็พูดกันทุกวันอยู่แล้ว แล้วพูดกันมาเป็นปีๆแล้วด้วยค่ะ ไม่รู้สึกเหนื่อยเหรอคะหรือว่าพวกมึงหาประเด็นอย่างอื่นไม่ได้ บอกว่าจุดเริ่มต้นชั้นสิบสี่มันคือดีลปีศาจเพื่อแลกพ่อกลับบ้าน โดยมีไอ้โม่งสองตัวเล่นแร่แปรกฎหมายให้นายใหญ่ ยื่นอภัยโทษเป็นกรณีพิเศษลดแลกแจกแถมให้บิดานายกออกจากเรือนจำแม่งพูดไม่กลัวหัวขาดเลยไอ้ควาย นะคะ ดีลปีศาจคืออะไรแล้วปีศาจที่มึงว่าคือใครคะ นะคะการที่จะไปเริ่มต้นนับเรื่องของชั้นสิบสี่เนี่ยผิดแล้วค่ะ โรมมึงต้องย้อนไปปีสี่แปด สี่เก้า ตอนนั้นเนี่ยสนธิลิ้มเป็นผู้ก่อตั้งพันธมิตรปราศัยจัดรายการปลุกระดมโจมตีสารพัดจนเกิดรัฐประหาร ซึ่งตอนนั้นเนี่ยครอบครัวของโรมเนี่ยอยู่กับพันธมิตรตัวเองก็เป็นคนพูดเองอย่างที่ดิฉันเอามาเล่าให้ฟังอ่ะว่าเขาก็ยอมรับว่าบ้านเขาเนี่ยเกลียดทักษิณ ยังไปเป็นกปปสบ้างพันธมิตรบ้าง นะคะแล้วตัวเองเนี่ยตอนนั้นก็คงอายุยังน้อยอยู่ นั่นคือสารตั้งต้นอย่างแท้จริงนะที่ทำให้เกิดชั้นสิบสี่ตามมา นั่นคือการทำให้ในที่สุด มันเอาประเด็นนี้มาโจมตีทั้งๆที่บอกว่าคนเท่ากัน ทั้งๆที่เกลียดรัฐประหารแต่คนที่โดนผลพวงแล้วก็โดนกระทำจากการรัฐประหารมึงกลับมามาด่าเขามาอะไรเขามาบี้อะไรเขาตรงนี้ ส่วนประเด็นของเรื่องของเก้าสิบเก้าศพก็เหมือนกัน มาโหนคนเสื้อแดงนะฮะบอกว่าคนเสื้อแดงเนี่ย เหมือนถูกพรรคเพื่อไทยหักหลัง เนรคุณนะคะหักหลังคนเสื้อแดงดิฉันถามว่า ในช่วงที่มันมันมันเกิดการชุมนุมของคนเสื้อแดงนะทักษิณเขาอยู่ที่ไหน นะคะทักษิณไม่ได้อยู่ทักษิณไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยณตอนนั้นน่ะ แล้วดิฉันถามว่าจะจะเอามาโหนทำไมคะในเมื่อตอนนั้นเองพวกมึงก็สะอกสะใจกับการที่เสื้อแดงถูกปราบไม่ใช่เหรอ วันนี้เสือกกระแดะดัดจริตอะไรสารแน คนเสื้อแดงเขาไม่ได้มีปัญหาเพราะตอนสมัยยิ่งลักษณ์เป็นรัฐบาลได้จ่ายเยียวยาไปแล้ว เจ็ดจุดห้า ล้าน ก็ไม่พอใจอีกก็บอกว่าแล้ว เจ็ดจุดห้า ล้านเนี่ย นะคะมันไปแลกกับชีวิตเขาได้ไหมอ้าวแล้วเขาเป็นคนส่งมึงไปตายเหรอคะ ไอคนที่พูดเนี่ยฉันถามว่าแล้วมึงได้ช่วยเขาไหมเก้าสิบเก้าศพเนี่ยมีสักคนที่มึงได้ช่วยเขาแม้แต่บาทหนึ่งไหม พอมาถึงตรงนี้นะคะจะตีกินซึ่งดิฉันเข้าใจค่ะเพราะแดงไปแดงส้มมันก็เยอะด้วยประเด็นนี้ก็ไม่ได้ว่ากัน แต่ทำไมมึงไม่ช่วยกันล่ะคะโดยเฉพาะอย่างไอ้อุยวีบอกว่าทำงานอยู่ที่นะองค์การสหประชาชาติอย่างนั้นอย่างนี้อยู่ ทำงานอยู่กับผู้ลี้ภัยเลฟูจีหาอะไรเนี่ยแล้วทำไมมึงไม่ช่วยอุยกู แล้วพอรัฐบาลนี้ช่วยเขากลับบ้านมึงเป็นเดือดเป็นแค้นเพราะอะไรต้องการขังขังเขาไว้ทำไมสิบเอ็ดปีนั้นคนเราเนี่ยมันทุกข์ทรมานมากขนาดไหนสุดท้ายในสภาไปเอาคลิปเสียงมาเปิดคือไม่จบนั่นคือเป็นสสของประเทศไทยเหรอคะมึงต้องการให้เกิดอะไรกับประเทศไทยมึงรักชาติกันประเภทแบบไหน นะคะ จริงๆแล้วฉันบอกว่า ไอ้ตัวกีกี้ที่ว่าเนี่ยก็คือพวกมึงทั้งนั้นแหละค่ะ นะคะจะมาตัดสินอะไร ตัวเองเป็นอะไร นะคะตัวเองไม่ใช่ศาลแล้วที่ตัวเองเองก็เคยเป็นพันธมิตรเคยเป็นอะไรมาแล้ว ส่วนเรื่องภาษีชัดเจนแล้วนะคะดิฉันคงไม่พูดอีกเพราะเมื่อวานนี้ต้องยอมรับว่าหน่วยงานราชการหลังจากที่มีประเด็นเขาก็จะออกมาชี้เลยค่ะพอพูดเรื่องภาษีสรรพากรออกพอพูดเรื่องที่ดินกรมที่ดินออกมันต้องอย่างนี้ค่ะ นะคะ คือ ตอนที่ เอาออกมาพูดนี่เพื่อต้องการจะบอกว่าแพทองธารเนี่ยนะคะทำทุกอย่างเพื่อช่วยพ่อ ในขณะเดียวกันจะบอกว่า นะทุกคนในประเทศเนี่ย แม้กระทั่งตัวดิฉันเอง เราเป็นเหยื่อการรัฐประหารทุกครั้ง แม้จะไม่ทางตรงก็ทางอ้อมเพราะทุกครั้งที่มีการรัฐประหารเขาก็จะมีเขาก็จะเข้ามาบริหารประเทศทั้งที่เราไม่ได้เลือกเขาจะบริหารเป็นยังไงเราก็พูดไม่ได้และไม่สามารถตรวจสอบได้ เพราะฉะนั้น ดอกเตอร์ทักษิณถูกกระทำจากกระบวนการที่ไม่ปกติตั้งแต่แรก แต่พวกนี้พยายามที่จะมาบีบมาเค้นเอาแค่เรื่องของชั้นสิบสี่และการขอพระราชทานอภัยโทษแต่ไม่เคยพูดเลยว่าทักษิณทำไมถึงนะจะต้องมาอยู่จุดจุดนี้ เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นที่ฉันบอกว่า คนที่อยากจะลบล้างผลพวงรัฐประหารพรรคการเมืองที่เกลียดเผด็จการอยากลบล้างผลพวงการรัฐประหารแต่เหยื่อของการทำรัฐประหารคือทักษิณชินวัตรเนี่ยกลับถูกพวกมึงบีบขยี้ทุกวันทุกวันด้วยประเด็นชั้นสิบสี่ ในที่สุดพอเอาเข้าสภาก็มีดีลปีศาจเพื่อให้พ่อกลับบ้าน ดีลแลกประเทศ ดีลปีศาจแลกประเทศดีลแลกประเทศกับปีศาจดิฉันถามจริงๆเลยค่ะว่า ตั้งแต่ที่ที่กูดูอยู่เนี่ยนะยังไม่ได้เห็นประเทศเนี่ยไปแลกอะไรกับใครเลย พวกมึงก็ดูหนังกันเยอะ บอกเลยนะคะเพราะฉะนั้น วันนี้ดิฉันพูดเลย ว่าต่อให้วันนี้พวกมึงนะคะจะบอกว่าอุ้ยต่อไปนี้จะเป็นคนดีต่อไปนี้จะมาอยู่กูไม่เอาค่ะ นะคะ ตกลงที่มึงอภิปรายมาสองวันเนี่ยมึงอภิปรายนายกคนไหนไม่ทราบ นะที่พูดถึงมีทั้งประยุทธ์ นะ มีหมดมีทั้งประยุทธ์มีทั้งเศรษฐาไปถึงยิ่งลักษณ์มาจนกระทั่งทักษิณ สรุปเลยเนี่ยมึงก็น่าจะบอกในญัตติเลยค่ะว่าเป็นการอภิปรายตระกูลชินวัตรควาย นะแล้วไม่ต้องเอาเสื้อแดงมาโหน มากลบกระแสพรรคอุยกูพรรคพม่าของมึง นะ คนเสื้อแดงเนี่ยเขาไม่อินกับมึงหรอกเขาไม่เก็ต ไม่ต้องมาโหนเสื้อแดงเพื่อที่จะกลบกระแสที่เขาด่ามึงว่ามึงเป็นพรรคพม่ามึงเป็นพรรคอุยกู นะฮะ ทีนี้ที่ฉันจะบอกนะครับบอกว่าการอภิปรายครั้งนี้มีคนถามที่ฉันบอกว่า อ่า โดยโดยรวมเป็นยังไงก็เป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ แป๊กค่ะ บอกได้เลยและนี่คืออีกหนึ่งสาเหตุที่ เขาเสียคะแนนเยอะค่ะโดยเฉพาะคำว่ากีกี้เนี่ย คือสภาผู้แทนราษฎรเป็นที่ที่ให้มึงมาเล่นเหรอคะไอ้วิโรจน์ มึงเอามึงมึงเหยียดบอกว่าคนที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะฮะ เป็นเหมือนลิ้วล้อเป็นเหมือนพูดง่ายๆว่าจริงๆแล้วมึงตั้งใจที่จะสื่อไปว่าเขาเป็นทาสเป็นขี้ข้าที่ซ้ำไป ซึ่งดิฉันบอกว่าผิดตรงไหน นะทุกๆครั้งของการที่อภิปรายขึ้นมาเนี่ยฉันบอกว่าถ้าสมมติว่าเขาไปอภิปรายมึงเนี่ย นะมึงก็ต้องจัดทีมจัดอะไรเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว นะ คือการอภัยโทษมันเป็นเรื่องที่มึงจะไปพูดถึงไอ้โม่งไอ้โม่งที่ไหนจะมาทำเรื่องนี้ได้ นะมันคือพระราชอำนาจมึงพูดเรื่อยๆมึงไม่กลัวเหรอคะว่าพวกมึงกำลังจะทำเรื่องที่มันเป็นการขัดพระราชอำนาจอะ โยงมั่วไปหมด ไม่มีไม่มีหลักฐานอะไรที่แบบเป็นชิ้นเป็นอัน ทำให้ดิฉันนึกไปถึงตอนสมัยที่นะพวกพวกแบบ เฟสหนึ่งก็คือประชาธิปัตย์อะ ที่ใช้กระดาษใบเดียว อภิปรายจนกระทั่งบรรหารนะคะต้องยุบสภา มึงเล่นเขาอย่างเงี้ยค่ะ นะเอาเอาสถาบันลงมาโยงมั่วไปหมดมันไม่ใช่เรื่องที่มึงสมควรจะทำกัน การอภิปรายครั้งนี้ดิฉันบอกว่า ทำให้มองเห็นค่ะว่าต่อให้มันถูกตัดสิทธิ์ หรือต่อให้บางคนจะต้องมีคดีแม่งก็ไม่ได้น่าสงสารตรงไหนเลยค่ะ ดีลปีศาจดีลหาอะไรของมึง นะโดยเฉพาะเรื่องที่มึงสามารถไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ก็คือ มึงดีลไม่ได้ มึงไม่ใช่ไม่ดีลค่ะ แต่ไม่มีใครเขาดีลกับมึงค่ะ มึงก็เลยว่าวไงคะ มึงไม่ต้องไปโทษคนอื่นไม่ได้เกี่ยวกับเพื่อไทยตระบัดสัตว์ เพราะมึงดีลไม่สำเร็จเพราะไม่มีใครเขาดีลกันกับมึง นะคะ ปีศาจที่มึงพูดถึง ดิฉันขอขอย้ำนะคะให้พวกเรานี่ช่วยกันถามมันหน่อย ว่าปีศาจที่มันพูดถึงนั้นคือใคร นะคะ อ่ะนั่นแหละค่ะ